ตาบอด
เฮ้ยช่วยเพื่อนด้วยดิช่วยเพื่อนด้วยให้มันกัดลิ้นได้เฉย ไอตีร้องไห้แล้วมั้งกูว่าโทรหาไอตีก่อนนะ ไอตีทำไมมันโดนจับวะไอสัตว์
อ๋อเหรอ
หมอหมอ
ไม่ใช่หมอครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโดนัทครับ
โดนัทน่ากินจัง
ครับผม
ได้ทำงานว่ะ
ทำอะไรครับ
ให้ กัดลิ้นตัวเองให้สองพัน
อ่ะได้ครับ
เลขอะไร
สองสองศูนย์ครับร้อนเงินพอดีเลย
เอาไป เรียกหมอด้วย ทำไมคนมาทำงานง่ายจังวะ เฮ้ยพวกมึงขายยาฟรีสปอร์ตเลยปะเนี่ย
ครับลง
ตำรวจไล่ฮะลุง
ใช่เหรอ
ไล่อยู่นิดหน่อยใช่
โอ้ยแหล่งเก็บยาเท่จังเลยพวกมึงนะ โอ้โห อยากเคลียร์เลย เฮ้ยพวกมึงอ่ะ เฮ้ย ไอ้เฮียมึงเก็บยาอย่างนี้เหรอ
อะไม่ใช่ไม่ใช่มันจะไปซื้อรถลุง
โอ้ยสัตว์กูคิดว่ามึงเก็บยากันอย่างนี้ไอ้เฮีย
เปล่ามันซื้อรถเฉย
เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้โหถ้าเก็บยากันเฮียเลยนะ คนอุ้มทีมผมชัวร์เลย ทำอะไรอะพ่อหนม
โพข้าวฮะ
สนใจตังค์เปล่า
สนใจฮะ
พอดีพี่รวย
นี่ใครอะครับเนี่ย
พี่จะให้น้องสองพันน้องต้องกัดลิ้นตัวเอง
ฮะ
จริงๆ น้องจะเอาเปล่า
<laughs> อืม
พี่จ่ายสดตรงนี้เลยพี่ให้ก่อน ถ้าน้องจะเอาอะนะ
ไม่เอาฮะ
อ๋อไม่เอาเหรอ
อันอันนี้ใครอันนี้ใครครับเนี่ย
กัดลิ้น แม็กเองแม็กเองเราชื่อแม็กเป็นคนแก่ไม่มีภัยสองพันเอาเปล่า
อ๋อลุงแม็กเหรอ อ๋อลุงแม็กนี่เอง
กัดลิ้นตัวเองเงี้ย
ไม่เอาฮะ
งั้นให้สามพันขึ้นราคา
<laughs> อย่าเลยฮะ
ตำรวจสิบสามคน มาได้อยู่ไหน
ครับลุงอยู่โรงพยาบาลครับ
ไปเจอกระดาษเดี๋ยวเอาศพนี้ร่วมต่อ
โอเคครับ โอเคครับผม
อยู่ไหนเนี่ย
ครับลุง
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าโรงพยาบาลกำลังออกไปครับรถไม่ยอมให้ขึ้นครับ
เดี๋ยวเร็ว
โอเคครับ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
ครับผม
หนุ่มใส่หน้ากากสนใจงานหรือเปล่า
งานอะไรครับ
กัดลิ้นตัวเองให้สองพัน
ฮะ
เอาเปล่า
<laughs> มันทำไงครับ
ก็กัดลิ้นไง กัดอะกัดลิ้นตัวเองอะให้สองพัน
โอ้โห ผมก็พูดไม่ได้เลยครับลุง
ไม่เดี๋ยวก็ให้เรียกหมอมาช่วยไง
อ๋อ
ตอนนี้มีไม้เบส ใครจะเอาเป้ากัดลิ้นตัวเองให้สองพัน
ทำไงอะครับลุง
เนี่ยฮะคนเนี้ยเขาชอบฮะเขาชอบทำฮะทำบ่อยด้วยฮะ
เอาป้ากัดลิ้นตัวเองให้สองพัน จ่ายสด
ทำไงอะลุง
กัดลิ้นไงเอาลิ้นออกมาแล้วกัดคึก
โอเค
เอาลิ้นออกมาเลขแปด เอฟ แปด แล้วก็กัด D I D เออเลขอะไร เลข
ห้าสองครับ
ห้าสองใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยกูนทำได้ไงเนี่ย
เอาไปเลยสองพันไม่ต้องทอน
โอ้ลุง
ว่าไงเรียกหมอยัง
เกิน
เกิน
เรียกหมอยัง
เกิน
เรียกหมอด้วยสิ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยฮะลุง
หมอมันไม่สนใจเลยเหรอวะเฮ้ย ส่งโรงพยาบาลก่อน ใจกูรู้แล้วทำไง โอ้ย โว้ยขับรถอย่างนี้ขับก็ผิดเลน ขับรถอย่างนี้แม่งไม่เรียนใบขับขี่มาแน่นอนเลยกูว่า ใบขับขี่เรียนป่ะ ผิดเลนนะเนี่ยใบขับขี่ผิดเลนนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ครับผม ขอขอซื้อเวลาหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวให้นาทีละร้อย
ครับผม
นาทีละร้อยจับเวลาเลยนาทีละร้อย เอาไอ้เชี่ยตำรวจไอ้สัตว์กูอุ้มคนอยู่ เวรกรรมแล้ว เออใครเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปดิไปดิตำรวจมา
ไม่เออ ไว้ตำรวจมา เวรกรรมแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วจะหนียังไงเนี่ย ตำรวจขับรถโคตรเก่งเลย ไอ้เหี้ยไอ้ตำรวจไอ้สัตว์เวรกรรมไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาเจอตำรวจด้วยเนี่ยกูอุ้มอยู่กูอุ้มอยู่ โอ้ยรถยกล้อ ไปไหนวะนะ เป็นไง
เข้าตู้ไปแล้วครับลุงเข้าตู้แล้ว
เออไปช่วยมาดีก่อนมึงอ่ะสองคนอ่ะ ไปโทรถามมาดี
ที่ตรงไหนอะลุง
ไม่รู้โทรถามมันว่าอยู่ไหนไปช่วยมาดีก่อน
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเวรกรรมกูเจออีกแล้วไอ้สัตว์
นี่ไง
เวรกรรมเจออีกแล้ว โอ้ยตำรวจรู้เยอะมากเลยอะ ตำรวจรู้เยอะมาก เหี้ยหอไอ้สัส
ควันอะควันขึ้นแล้วนะควันขึ้นแล้วนะ
เอาไงกูก็เปอร์ เรา
เออเอ๊ะใคร
เดี๋ยวเคสละ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงเห็นผู้ชายสีชมพูป่ะอาจารย์มาถ่ายรูปไปดิไออยู่ในตู้ปลาถ่ายรูปไปไปถ่ายรูปมา
โอเคครับ
อะไรสัก
เปล่าครับลุง
ไปถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆเป็นที่ระลึกอะไรนะ
เต็มตู้ครับลุง <laughs> อากาศไม่น่าจะพอเพียงนะน่าจะบอกวิศวะเอก อากาศออกซิเจนด้วย
สมสีชมพูแล้วนะ เฮ้ยกี่นาทีอะ ฮัลโหลกี่นาที
เก้าครับยี่สิบเก้าครับ
ไม่นาทีละร้อยกูบอกมึงนาทีละร้อยกูต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย มาจ่ายตังค์นะเนี่ย
อะไรนะลุงอะไรนาทีละร้อยลุงไอ้รถอันนี้รถใครแจ็คกี้นี่รถใครอ่ะ
ไอ้ภูนับนาทีดินาทีละร้อยเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ทีเดียว
เอา
กี่นาทีตะกี้เนี่ย
ของเขาหน่อย
กี่นาทีครับ
เอ้ยทำไมมันล็อกไม่ได้
ทำไมเหรอครับ
ช่วยเขาสิช่วยเขาสิไม่ผมคุยธุรกิจกัน
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อ
ตำรวจงงไอ้สัตว์ กี่นาทีอะนับได้ไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม
ได้เจ็ดนาทีครับ
เจ็ดนาทีใช่ป่ะเจ็ดร้อยเหรอ
ครับ
โอ้โหให้มึงสองพันแล้วกันเลขอะไร
ห้าสองครับ
เป็นไงงานง่ายๆไหม
ง่ายครับพี่ชาย
ง่ายมากปะโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยเฮ้ยมึงเดี๋ยวมึงทิ้งเบอร์มาให้กูด้วยนะเผื่อมึงรับจ็อบอีก รับจ็อบอีกไปเนี่ย
ได้เลยครับพี่ชายรับครับ
โอเคโอเค
ทำงานกับลุงก็สบายใจแล้ว
ไอ้แจ็คไปเร็ว อย่าไปคุยกับมันเยอะเดี๋ยวมึงสงสาร
เท่าไหร่นะพี่
แล้วเจอกันชื่ออะไรหนุ่ม
ชื่อรูแปงครับพี่ชาย
รูแปงโอเคเดี๋ยวเจอกันรูแปง
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งมาขึ้นมา
นะครับ
เฮ้ย
ตรงอ่ะ
ไอ้ Xerx ไอ้แจ็คสวัสดีเพื่อนกูด้วยชื่อรูแปง
อ่ะสวัสดีเลยครับ
ลุงแบงค์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรูแปงมึงบอกอาชีพมึงนี่ว่ามึงทำอะไร
รับจ็อบครับ
จ็อบอะไรบอกไปดิ
รับจ็อบ
ครับ
จับอะไรวะ
กัดลิ้นครับ
กันลิ้น ฮะ ฮะ
อ๋อคนนี้ใช่ไหมลุง ที่อยู่เมื่อกี้
อะไร อะไร
เขาเป็นใครอ่ะ
ใครคุยอ่ะใครพูดอ่ะ
เอาเขาใครคุยกับคุณอะ ไปคุยกันที่อื่นไปคุยกันที่อื่น
โอเค ขอโทษขอโทษ
อะไรคุณตำรวจอะไร
ไม่เอาลุงขอ
ไม่มี
อะไร
ขอขอ
อะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไปดิพี่เซิร์ฟ
ไปไหนไปไหน มาดิมาดิเอาเลยนะเริ่ม
โหถ้างานนี้ประจำผมก็ก็สบายแล้วทีนี้พี่ชาย
เออนานๆทีนานๆทีหน้า ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่พันครับ
โอ้ยแป๊บเดียวปกติทำงานรอบนึงได้เท่าไหร่
ของพันเอง
โอ้แป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวนอนแป๊บเดียว
ครับ
เสร็จยังไงมาดี
ผมว่าผมว่าอาบน้ำเขาเปลี่ยนไม้ผัดให้เขาฝากถือไว้ก่อนครับ
โอเค ไอ้มาดีบอกควิตพวกเราไปรวมตัวเรเบล
ครับผม
ตอนแรกมันอยู่กันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
เอ้ยงั้น ไปอุ้ม
เอารถผมไหนรถผมวะ เธอเธอฉีดยาหน่อยสิ เธอเธอฉีดยาหน่อย
ไม่ค่อยดีแล้ว
เตอยู่ไหน
ว่าไงลุง
กูทำงานแทนพวกมึงแล้วไม่ต้องซีเรียส เสร็จหมดแล้ว
มาอูไม่ได้ซีเรียสกับไอ้ชุดแดงเราโอ้ ไม่มีความเครียดกับชุดแดงว่าไล่อยู่ด้วยนะคนหนึ่งอะ
อยู่ไหน
ไล่อยู่หลังสอนอเนี่ย
หลังสอนอ
อืมพี่ว่าโมโหอะ
รวมรวมเลเวล รวมเลเวลก่อน
อ่ะอารมณ์เลเวล
มึงจะไล่อยู่มึงไล่อยู่มึงเอาก่อนเลย
อ่าอ่า อ่าอ่า
เดี๋ยวให้กูไปช่วยไหมให้กูไปช่วยไหม
รถมันพังรถมันพังรถมันพังละ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
หลังสอนอ
หลังสอนอไหนล่ะหลังเลยเหรอ
หลัง หลังซอยหลังสอนอนี่เลยอยู่หลังสอนอเลย
แกแกกำลังไปกำลังไป
ตรงตอกตอกเสื้อผ้าร้านร้านเสื้อผ้าตรงสอนออะ
อ่าฮะโอเค ไอ้วางทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ เกือบเบรกไม่ทัน เดี๋ยวรอไปเต๋ เดี๋ยวรอไปเต๋ อย่ายุ่งอะไรกับน้องกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวรอไปเต๋ เป็นไงกูหล่อเสมอ ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
ไปพี่จุดกุ๊กไก่
อะไรคุณตำรวจไปส่งโรงพยาบาลไป
โอเคลุง
เอา ไม่ไปเหรอเนี่ย
ลุงลุงปล่อยก็ได้เดี๋ยวผมไปเอง
ก็ไปด้วยกันไงโอ้ย
โอ้ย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 
อะไรเนี่ย
ขอโทษครับลุงขอโทษครับลุง
ไปด้วยกัน
ลุงจะตบผมนะ ลุงจะตบผมนะโอ้โห
ไม่เหลือซื้อบื้อ
ลุง